สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นของวันพุธที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกสี่ นะครับ ทุกท่านครับ คลิปนี้ผมมีข่าวสารล่าสุดนะครับ จากทางท่านโฆษกประกันสังคมนะครับ มาอัปเดตนะครับ ให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ เนื่องจากว่าในช่วงบ่ายนะครับ ท่านได้ให้สัมภาษณ์กับทางรายการไทย พี บี เอส นะครับ ว่าในขณะนี้นะครับ สำนักงานประกันสังคมนั้นมีการประชุมนะครับ อยู่ ตลอดเวลาและมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลต่างๆอยู่บ่อยครั้งนะครับ แต่ สาเหตุที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยนั้นก็เพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับท่านก็ได้แจ้งว่าตอนนี้นะครับ กำหนดการต่างๆนะครับ ก็ ผมได้แจ้งไว้เมื่อเช้าแล้วนะครับ ว่าช่วงนี้เป็นการโอนเงินมาตรา สี่สิบ นะครับ ทั้ง สิบสาม จังหวัดแรกแล้วก็ สิบหก จังหวัดหลังเลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะทยอยได้รับกัน เยอะแล้วนะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับ มาตรา สี่สิบ ทั้ง ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด จะเป็นมาตรา สามสิบเก้า ใน สิบหก จังหวัดหลังนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นรอบของการที่จะเก็บตกแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าพ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ไป ทุกกลุ่มมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า สี่สิบ ยี่สิบเก้า จังหวัดควรจะได้รับเงินทุกคนแล้ว ทีนี้ก็เหลือคนที่โอนเงินไม่สำเร็จเนื่องจากว่าผูกพร้อมเพย์ไม่สำเร็จ หรือผูกพร้อมเพย์ไม่ทัน หรือบัญชีมีปัญหานะครับ ล่าสุดนะครับทางท่านโฆษกแจ้งว่าต่อไปนี้ครับจะมีการโอนเงินซ้ำสำหรับผู้ที่โอนเงินไม่สำเร็จทุกวันพฤหัสนะครับ นี่คือข้อมูลล่าสุดนะครับ ซึ่ง ในรายละเอียดนั้นท่านไม่ได้ระบุว่าเป็นของมาตราใดบ้างนะครับ แต่ โดยรวมแล้วนะครับก็คือวันพฤหัสนะครับ ถ้าหากว่าอ้างอิงข้อมูลก่อนหน้านี้มาตรา สามสิบสาม นั้น ถ้าใครยังโอนไม่สำเร็จจะมีการโอนเงินทุกวันศุกร์นะครับ ผมขออ้างอิงข้อมูลเดิมก่อน ส่วนวันนี้เนื้อหาส่วนใหญ่ที่ท่านให้สัมภาษณ์นั้นจะเกี่ยวกับมาตรา สี่สิบ นะครับ ใครโอนเงินไม่สำเร็จนะครับ ก็ทำพร้อมเพย์ทีหลังนะครับ หรือเพิ่งทำนะครับ ถ้าหากว่าในระบบขึ้นว่าท่านได้รับสิทธิ์นะครับ อาจจะโอนเงินไม่ทันตามกำหนด ก็รอเช็คยอดเงินทุกวันพฤหัสนะครับ ทีนี้วันนี้ครับข้อมูลใหม่ล่าสุดนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการก็คือก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินข่าวกันมาแล้วว่าการทบทวนสิทธิ์จะเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนกันยา ล่าสุดเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ การทบทวนสิทธิ์จะเร็วขึ้นครับ จะเปิดให้ทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยาเป็นต้นไปไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยาครับ หนึ่ง เดือนเต็มนะครับ โดยท่านโฆษกแจ้งว่าวิธีการทบทวนสิทธิ์จะเป็นการให้กรอกแบบฟอร์ม ซึ่งจะขึ้นแบบฟอร์มขึ้นบนเว็บไซต์ประกันสังคม หลังจากนั้นก็จะให้ท่านเข้าไปกรอกแบบฟอร์ม แล้วก็จะมีการให้ส่งไปที่ประกันสังคมนะครับ นี่คือคร่าวๆ แต่รายละเอียดว่ากรอกทางไหนกรอกอย่างไรต้องส่งออนไลน์ หรือส่งเป็นกระดาษนะครับ แล้วก็ส่งไปที่ไหนอย่างไรนั้น เดี๋ยวรอรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง แต่ที่แน่ๆนะครับ การทบทวนสิทธิ์จะเกิดขึ้นให้สามารถเริ่มนะครับ ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยานะครับ โดยนะครับ วิธีการใครบ้างที่ทบทวนสิทธิ์ได้นะครับให้หลักอย่างนี้ครับ ทุกคนนะครับที่อยู่ในมสามสาม เก้ากิจการในยี่สิบเก้าจังหวัด ที่ในระบบขึ้นว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์แต่ข้อเท็จจริงท่านอยู่ในมสามสาม เก้ากิจการยี่สิบเก้าจังหวัดนะครับแต่ท่านไม่ได้รับสิทธิ์ก็มีสิทธิ์ทบทวนสิทธิ์นะครับ แล้วก็มาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบถ้าหากว่าท่านอยู่ในยี่สิบเก้าจังหวัดจริงนะครับแต่ระบบขึ้นว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์ ท่านก็จะมีสิทธิ์ยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับนี่คือหลักการนะครับ ทีนี้นะครับ วันนี้ก็มีการพูดถึงนะครับเน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คนที่สมัครมาตราสี่สิบใหม่นะครับโดยเฉพาะสามบวกสิบหกจังหวัดหลังที่สมัครในเดือนสิงหาทั้งหมดนะครับท่านสมัครแล้วท่านจ่ายเงินแล้วแต่ท่านไปเช็คในเว็บไซต์ประกันสังคมจะขึ้นสถานะว่ารอชำระเงิน นะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเน้นย้ำว่าระบบยังไม่ได้ประมวลผลนะครับจะประมวลผลทีเดียวนะครับแล้วก็จะสรุปจำนวนคนนะครับเพื่อที่จะไปนำเสนอนะครับทางสภาพัฒน์ครม.แล้วก็มีการจ่ายเงินเยียวยางวดต่อไปถ้าหากว่าเช็คในระบบตอนนี้จะขึ้นว่ายังไม่ได้รับสิทธิ์แล้วก็ยังไม่ได้ชำระเงินก็ขอให้เก็บใบเสร็จไว้เผื่อว่ามีปัญหานะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไรครับเพราะว่าระบบยังไม่ได้ประมวลผลนั่นเองนะครับนี่คือกลุ่มที่สมัครใหม่ในเดือนสิงหามาตราสี่สิบนะครับจะได้รับเงินในเดือนหน้านะครับ อันนี้คือกำหนดการนะครับคร่าวๆที่ออกมาล่าสุดนะครับก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ การทบทวนสิทธิ์ เลื่อนเป็นหนึ่งกันยาแล้วนะครับแล้วก็การโอนเงินซ้ำสำหรับคนที่โอนเงินไม่ผ่านหรือทำพร้อมเพย์ล่าช้าไม่ทันนะครับ จะเกิดขึ้นทุกวันพฤหัสนะครับถ้าหากว่ามีข่าวสารเพิ่มเติมนะครับก็จะนำมาแจ้งในคลิปต่อไปนะครับ